สวัสดีครับท่านผู้ชมยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องต่อศักดิ์พาเดินพาชมอีกเช่นเคยนะครับต้องบอกว่าเข้าสู่ปี 2569 นะครับเวลาเนี่ยเดี๋ยวปีเดี๋ยวปีนะครับต้องบอกว่าช่องของเราเนี่ยอยู่คู่กับช่อง YouTube มาเนี่ยไม่ต่ำกว่า 5-6 ปีนะครับแล้วก็มีวิดีโอให้ท่านผู้ชมได้เลือกกว่า 800 กว่าแปลงนะครับสำหรับท่านผู้ชมท่านใดที่เข้ามาชมคลิปวิดีโอพวกเราอยู่ในตอนนี้และอยากจะได้ที่ดินแปลงนั้นนะครับหรือว่าสนใจต้องการรายละเอียดนะครับก็สามารถที่จะจดเลข EP นะครับ เพื่อที่จะพูดคุยกันได้เข้าใจได้ง่ายขึ้นนะครับเพราะว่าเลข EP ของเราเนี่ยจะเป็นเลขรหัสนะครับสำหรับที่ดินนั้นๆนะครับอาทิเช่นอย่างแปลงที่110 220 350 อะไรแบบนี้นะครับก็สามารถที่จะโทรเข้ามาสอบถามหรือว่าขอรายละเอียดกันได้นะครับเพราะว่าตอนนี้เราเดินทางกันมา มีวิดีโอให้ท่านผู้ชมได้เลือกกว่า 800 กว่า EP หรือว่า 800 กว่าวิดีโอแล้วนะครับอาทิเช่นอย่างในวันนี้ผมเดินทางมาที่ตำบลทุ่งพึ่งนะครับอยู่ในส่วนของอำเภอหนองขาย่างจังหวัดอุทัยธานีนะครับผมพาท่านผู้ชมมาดูที่ดินแปลงเล็กนะครับสำหรับท่านผู้ชมที่ต้องการที่ดินปลูกบ้านทำสวนนะครับหรือว่าซื้อทิ้งเอาไว้ก่อนก็ได้นะครับเพราะว่าที่ดินเนี่ยมีในเรื่องของชุมชนเหมาะกับการที่จะปลูกป่านะครับก็สามารถที่จะทำได้ที่ดินสูงจากระดับน้ำทะเลเนี่ยอยู่ที่ 40 เมตรไม่เคยมีประวัติน้ำท่วมที่ดินแปลงนี้นะครับในส่วนของเอกสารสิทธิ์เป็นถึงโฉนดครุฑแดงนะครับบนเนื้อที่3ไร่1งาน 91 ตารางวาเสนอขายหรือว่าขายในราคายกแปลงเพียง 550,000 บาทเท่านั้นนะครับต้องบอกว่าเป็นที่ดินหน้ากว้างในเรื่องของการเดินทางผมลงจากถนนคอนกรีตนะครับเข้าไปถึงที่ดินเนี่ยเพียง 20 เมตรเท่านั้นนะครับประมาณ 20 เมตรเท่านั้นแล้วก็ในเรื่องของการเดินทางผมก็จะใช้ในส่วนของถนนเส้น อุทัยธานีอำเภอทับทันนะครับเข้ามาเพียง1กิโลครึ่งห่างจากตัวเมืองโดยประมาณ10 กว่ากิโลเท่านั้นเองซึ่งเดี๋ยวในวันนี้นะครับผมจะพาท่านผู้ชมไปเดินดูในส่วนของแนวขอบเขตแล้วก็รายละเอียดในที่ดินแล้วเดี๋ยวลงมาตามต่อกันในเรื่องของรายละเอียดครับ
ต่อจะพา เดินชม ต่อจะพา เดินชม ต่อจะพา เดินชม ต่อจะพาทุกท่านเดินชม ที่ดินเลือกสวนไร่นา ต่อจะพาทุกท่านเดินชม ขอเพียงแค่ท่านบอกผม จะพาชมที่ดินดีๆ ติดเขาติดน้ำลำธารไฟฟ้าผ่านของเราก็มี ในเมืองนอกเมืองก็ดี ให้ท่านนี้จงไว้วางใจ บรรยากาศดีๆวิวสวยอยู่แล้วรวยให้ท่านวางใจ จะปลูกที่อยู่อาศัย หรือผ่อนคลายบ้านปลายชีวิต ที่ดินแปลงเล็กแปลงใหญ่ไม่ไกลไม่ไกลอุทัยธานี สนใจโทรเลยครับพี่ต่อศักดิ์คนนี้ยินดีรับใช้ต่อจะพา เดินชม ต่อจะพา เดินชม ต่อจะพา เดินชม ต่อจะพาทุกท่านเดินชม
ท่านผู้ชมครับหลังจากที่ผมได้พาท่านผู้ชมนะครับไปดูในส่วนของภาพมุมสูงก็จะเห็นได้ว่าที่ดินแปลงนี้นะครับมีหน้ากว้างถึง140 เมตรนะครับในเรื่องของการเดินทางออกมาจากตัวเมืองไม่ไกลนะครับเพียง10 กว่ากิโลหรือว่า11 กิโลเมตรเท่านั้น ในตอนนี้ผมยืนอยู่บนถนนคอนกรีตนะครับซึ่งก็จะเป็นในส่วนของเส้นทางการเดินทางที่ลงมาจากถนนลาดยางนะครับเข้ามาถึงแปลงที่ดินจากถนนลาดยางเข้ามารวมถนนคอนกรีตนะครับก็จะอยู่ที่โลครึ่งนะฮะน้ำประปาไฟฟ้าถือว่าเป็นข้อเสียสำหรับที่ดินแปลงนี้นะครับเพราะว่าจะห่างอยู่โดยประมาณ150-200 เมตรนะครับแต่อันที่จริงเนี่ยถ้าเรายืนจากตรงนี้เราก็จะเห็นในส่วนของ เสาไฟฟ้านะครับแล้วก็จะมีในส่วนของบ้านคนด้วยนะครับที่อยู่ บริเวณของแปลงที่ดินนะครับก็สามารถที่จะต่อขอขยายนะครับเพื่อที่จะนำนะครับในส่วนของน้ำประปาไฟฟ้าเข้าไปพัฒนาที่ดินเนี่ยนะครับบนถนนคอนกรีตนี่ต้องบอกว่ามีความกว้างในโดยประมาณ 4-5 เมตรนะครับรถสามารถสวนเลนได้เข้าออกได้ทั้งหมด2ทางนะครับในเรื่องของการเดินทาง บริเวณตรงนี้นะครับอันนี้ท่านผู้ชมน่าจะคุ้นเคยนะครับ เขาแหลมนะฮะก็จะเป็นในส่วนของเส้นทางที่จะไป ในส่วนของเขื่อนวังร่มเกล้านะครับ ห่างจากแปลงที่ดินของเราเนี่ยโดยประมาณ12 กิโลนะครับอันนี้ก็เป็นฟูจิซังจังหวัดอุทัยธานีนะครับหรือว่า บางคนบางท่านเขาก็แซวนะเป็นฟูจิอุทัยนะครับฟูจิเมืองไทยนะครับอยู่ที่ อำเภอหนองขาย่างนะฮะ บริเวณตรงนี้นะครับท่านผู้ชมเป็นรอยต่อนะครับเป็นรอยต่อระหว่างตัวเมืองนะครับกับจังหวัดอุทัยธานีก็จะเป็นอำเภอหนองขาหย่างนะครับ บริเวณตรงนี้นะครับก็จะมีในส่วนของเพื่อนบ้านแล้วก็ตรงนี้ก็จะเป็นบรรยากาศของทุ่งนานะครับ เราจะใช้นะครับถนนเส้นนี้นะครับซึ่งเป็น ลูกรังบดอัดนะครับซึ่งก็ตามสภาพเนี่ยตรงที่รถผมจอดเนี่ยนะครับก็สามารถที่จะเข้าออกได้สะดวกนะฮะแล้วก็เข้าไป บริเวณทางด้านในนะครับก็จะมีในส่วนของ เพื่อนบ้านแล้วก็มีสระน้ำนะครับขนาดใหญ่ตรงนี้มีไฟส่องสว่าง นะครับเป็นไฟส่องสว่างโซลาร์เซลล์นะฮะ <coughs> ไม่งงนะครับลงมาจากถนนคอนกรีตเนี่ยเข้ามาเนี่ยประมาณ20 เมตรนะครับก็จะได้เจอในส่วนของแปลงที่ดินอันนี้ผมให้ท่านผู้ชมได้ดูบรรยากาศฝั่งตรงกันข้ามของแปลงที่ดินต้องบอกว่าที่ดินของเราเนี่ยทางเจ้าของเนี่ยนะครับ ไม่ได้ปล่อยให้เช่านะฮะไม่ได้ปล่อยให้เช่าก็ทำให้พื้นที่เนี่ยนะครับ ตอนนี้ไม่ได้เป็นทุ่งนานะครับก็จะมีในส่วนของต้นหญ้าแล้วก็วัชพืชนะครับที่ขึ้นมาในส่วนของบริเวณของแปลงที่ดินพอเราเดินเข้ามานะครับเราก็จะเจอในส่วนของเสาหลักนะครับ เสาหลักตัวนี้เป็นตัวแรกนะครับของแปลงที่ดินก็จะอยู่ทางด้านของทิศเหนือ นะฮะตรงนี้เป็นทางด้านของทิศเหนือ แล้วก็ในส่วนของทางสาธารณะนะครับซึ่งต้องบอกว่ามีความกว้างนะครับอยู่ที่ประมาณ6เมตรนะครับกันในส่วนของรัศมีถนนเอาไว้แล้วนะครับแล้วก็เป็นที่ดินหน้ากว้างนะครับซึ่งจะมีความยาวอยู่ที่140 เมตรนะครับสำหรับหน้าแปลงที่ดินบริเวณตรงนี้นะครับสามารถขุดสระได้นะฮะแล้วก็รวมไปถึงการตอกบ่อบาดาลนะครับเพราะว่า บริเวณของแปลงที่ดินพื้นที่ด้านข้างเนี่ยมีการขุดบ่อบาดาลด้วยนะฮะบางคนบางท่านเอ้าเดี๋ยวฝั่งตรงกันข้ามโอ้โหเป็นนาเขียวมากเลยนะครับเขียวสวยเลยนะครับแล้วก็ทำไมที่ดินของเราเนี่ยเป็นแบบนี้ก็เพราะว่าทางเจ้าของเนี่ย ไม่ได้ปล่อยให้เช่านะครับณปัจจุบันนี้ก็เป็นที่ดินแปลงนี้ที่ท่านผู้ชมเห็นทั้งหมดนี่เลยนะครับ แนวนะครับแนวขอบเขตบริเวณทางด้านของ ทิศตะวันออกนะครับก็ซึ่งก็จะมีความยาวอยู่ที่110 เมตรนะครับลักษณะของที่ดินเนี่ยจะเป็นที่ดินหน้ากว้าง ตามต่อนะครับไปทางด้านของทิศใต้นะครับซึ่งทางด้านของทิศใต้ก็จะมี ในส่วนของความกว้างนะครับอยู่ที่60 เมตร ที่ดินนะครับต้องบอกว่าไม่ต่ำจากถนนนะครับที่ดินนี้แทบจะ สูงเสมอถนนเลยนะครับสามารถที่จะพัฒนาที่ดินได้ง่ายนะครับสำหรับที่ดินแบบนี้แล้วก็อีกอย่างหนึ่งนะครับที่ผมพูดคุยก็บอกว่าจะเป็นถนนคอนกรีตนะครับเพราะว่าเข้าไปทางด้านในนี่ก็เดี๋ยวผมขึ้นภาพให้ดู ว่าเป็นในส่วนของหมู่บ้านนะครับเป็นเพื่อนบ้านที่อยู่บริเวณทางด้านในนะครับ ห่างจากอบต.นะครับก็จะเป็นอบต.หนองแกนะครับก็จะอยู่ที่4 กิโลเมตรห่างจากเขื่อนวังล่มเกล้านะครับก็จะอยู่ที่12 กิโลนะครับแล้วก็ห่างจากในส่วนของตัวเมืองจังหวัดอุทัยธานีนะครับก็จะอยู่ที่10 กว่ากิโลหรือว่า11 กิโลเมตรเท่านั้นนะฮะ ถ้าท่านผู้ชมสนใจนะครับเราเดินทางมาดูที่ดินแปลงเล็กแปลงนี้นะครับก็จะอยู่ที่โดยประมาณ210 กิโล ไม่เคยมีประวัติน้ำท่วมนะครับจะเห็นได้ว่ามีในเรื่องของ เสาหลักนะครับอยู่ตรงเนี้ย เนี่ยนะครับก็จะมีเสาหลักเขตนะครับเพราะว่าที่ดินเนี่ยทำการรังวัดแบ่งเขตไปแล้วนะครับ นะฮะ เดี๋ยวเราเดินเข้าไปดูกันอีกนิดนึงนะครับ จากที่ผมได้เดินมารีวิวนะครับก็จะมีในส่วนของรถนะครับที่เข้าออกไปยังหมู่บ้านนะครับที่อยู่บริเวณทางด้านในแล้วก็มีในส่วนของสระน้ำด้วยนะครับอันนี้ผมเดินอยู่บนทางสาธารณะ140 เมตรนะครับ140 เมตร ถ้าถามว่าจากตรงนี้นะครับก็มี เพื่อนบ้านนะครับที่อยู่ฝั่งตรงกันข้ามของแปลงที่ดิน นะฮะ แล้วก็พื้นที่นะครับอย่างที่ผมบอกว่าตรงเมื่อกี้อาจจะมีในส่วนของต้นหญ้านะครับที่ขึ้นมาบริเวณทางด้านหน้านะครับแต่อยากให้เห็นว่า พื้นที่จริงๆเนี่ยนะครับแทบจะ เสมอถนนเลยนะครับเหมาะกับการพัฒนา น้ำไม่ท่วมนะฮะ เป็นที่ดินที่สวยนะครับในเรื่องของการเดินทางก็ไปง่ายเข้าง่ายออกง่ายนะฮะ แล้วก็มุมนี้นะครับเดี๋ยวผมชี้อีกมุมหนึ่งให้ดู เนี่ยนะครับ บริเวณตรงนี้ ก็จะเป็นในส่วนของแผงโซลาร์เซลล์นะครับเป็นในส่วนของบ่อบาดาลแต่ไม่ได้อยู่ในที่ดินของเรานะครับเป็นที่ดินของเพื่อนบ้านที่อยู่ฝั่งตรงกันข้ามนะฮะ ก็จะมีสระน้ำนะครับตามภาพที่ท่านผู้ชมเห็นอยู่ในณขณะนี้ สำหรับท่านผู้ชมท่านใดที่สนใจนะครับก็สามารถที่จะติดต่อสอบถามนะครับหรือว่าขอรายละเอียดเพิ่มเติมนะครับทางช่องทางไลน์ซึ่งเบอร์โทรตรงนี้นะครับที่ท่านผู้ชมเห็นอยู่ในตอนนี้ก็จะเป็นในส่วนของ ID Line ด้วยนะครับ066-167-9288 นะครับสามารถติดต่อได้ตลอด 24 ชั่วโมงท่านผู้ชมไม่ต้องเกรงอกเกรงใจนะครับถ้าอยากจะได้รายละเอียดในสำหรับที่ดินนะฮะ ในส่วนของวันนี้นะครับผมต่อศักดิ์คงต้องขอตัวลาท่านผู้ชมไปก่อนแล้วเพราะว่าเราเข้าสู่ปี 2569 ผมต้องรีบทำงานนะครับผมต้องรีบออกไปรีวิวเพราะว่าเรายังมีที่ดินให้ท่านผู้ชมได้เลือกกันอีกมากมายหลายสิบแปลงเหลือเกินนะครับ เดี๋ยวผมคงต้องขอตัวลาไปก่อนเอาไว้พบกัน EP หน้าสำหรับวันนี้สวัสดีครับ